เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโด่งดังทั่วโลก จีนอึ้ง ไทยทำได้ไงฟันกำไร หนึ่งหมื่น ล้าน จากขาดทุนสู่อลังการ FIVB คลั่ง เอ็กซ์ สอง ปีหน้าเจ้าภาพอีก เรื่องราวที่ทำให้คนทั้งประเทศหันกลับมามองวงการกีฬาวอลเลย์บอลไทยด้วยความทึ่ง ความภูมิใจและความไม่อยากเชื่อในสายตาตัวเอง เพราะถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน วอลเลย์บอลในประเทศไทยยังถือว่าเป็นกีฬาในวงแคบ ไม่ได้ถูกพูดถึงในวงกว้างมากนัก รายได้จากการแข่งขันหรือการจัดทัวร์นาเมนต์ก็ไม่สูง มีเพียงแฟนพันธุ์แท้กลุ่มเล็กๆที่ติดตามและให้กำลังใจนักกีฬา แต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากทีมที่หลายคนเคยมองว่าโอกาสประสบความสำเร็จบนเวทีโลกนั้นเป็นไปได้ยาก กลายเป็นหนึ่งในตัวแทนประเทศที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาติไทยจนคนจีน ญี่ปุ่นเกาหลียุโรป หรือแม้แต่ประเทศในอเมริกาใต้ยังต้องยกนิ้วให้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการพลิกขาดทุนสะสมเรื้อรังสู่กำไรอลังการทะลุ หนึ่งหมื่น ล้านบาท และที่สำคัญยังเป็นการจุดกระแสฟีเวอร์ครั้งใหญ่ที่โลกต้องจับตามอง ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน หากแต่มาจากการสะสมประสบการณ์ความทุ่มเทและความเชื่อมั่นในศักยภาพของนักกีฬาหญิงทีมชาติไทยมาตลอด การสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นในทุกภูมิภาคของประเทศ ทำให้ทุกแมตช์ที่มีการถ่ายทอดสดเรตติ้งพุ่งทะยานติดอันดับต้นๆของประเทศเสมอ และเมื่อโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาท ความน่ารักสดใสของนักกีฬากลายเป็นไวรัลที่แชร์ต่อกันแบบไม่รู้จบ แพลตฟอร์มต่างๆเต็มไปด้วยคอนเทนต์เกี่ยวกับทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็นคลิปการแข่งการซ้อมเบื้องหลังการเดินทาง หรือแม้แต่การสัมภาษณ์ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น สิ่งเหล่านี้คือเสน่ห์ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ในปีที่ผ่านมาความสำเร็จครั้งใหญ่ที่ทำให้ทั้งโลกหันมามอง คือการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงระดับนานาชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ผู้คนจากหลายสิบประเทศแห่แหนเดินทางเข้ามาในประเทศไทย สนามแข่งขันถูกเนรมิตให้อลังการเหมือนงานระดับโอลิมปิก ทุกที่นั่งเต็มไปด้วยแฟนคลับทั้งไทยและต่างชาติที่พร้อมใจกันสวมเสื้อสีสันประจำทีมเสียงเชียร์กระหึ่มสะท้อนก้องจนสื่อระดับโลกยังต้องถ่ายทอดให้เห็นบรรยากาศ บัตรเข้าชมถูกขายหมดเกลี้ยงในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง สร้างปรากฏการณ์ที่คนจีนถึงกับอึ้งว่า ประเทศไทยซึ่งไม่ได้มีเศรษฐกิจมหาศาลเหมือนเขา กลับสามารถทำให้การแข่งขันกีฬาหนึ่งชนิดประสบความสำเร็จด้านธุรกิจได้มากขนาดนี้ รายได้ที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากค่าบัตรเข้าชมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสปอนเซอร์จากบริษัทชั้นนำทั่วโลก การขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดที่ขยายไปยังทวีปต่างๆ การขายสินค้าที่ระลึกเสื้อผ้าหมวกของสะสม และแม้แต่สติกเกอร์ไลน์หรืออีโมจิที่เกี่ยวข้องกับนักกีฬา ทุกอย่างกลายเป็นที่ต้องการของตลาดทันที สิ่งเหล่านี้รวมกันจนกลายเป็นกำไรทะลุ หนึ่งหมื่น ล้านบาทที่ทำให้หลายประเทศอยากเข้ามาศึกษาสูตรความสำเร็จของไทย อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือการวางแผนเชิงกลยุทธ์ที่ชัดเจนจากสมาคมวอลเลย์บอลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พวกเขาไม่ได้มองแค่การแข่งขันกีฬา แต่ยังมองว่านี่คือการลงทุนด้านซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ การใช้เสน่ห์รอยยิ้มการบริการและวัฒนธรรมไทยผสานเข้ากับกีฬา ทำให้แฟนๆที่เดินทางมาชมการแข่งขันไม่เพียงแต่ได้ดูวอลเลย์บอลเท่านั้น แต่ยังได้สัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ครบวงจร ทั้งอาหารไทยการแสดงศิลปวัฒนธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงเข้ากับบัตรเข้าชม ส่งผลให้เศรษฐกิจในหลายจังหวัดเติบโตพร้อมกัน โรงแรมเต็มร้านอาหารขายดีการเดินทางคึกคักถือเป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจแบบทวีคูณ สิ่งที่ทำให้ FIVB หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติถึงกับ คลั่ง จนประกาศว่าอยากให้ไทยเป็นเจ้าภาพอีกครั้งในปีหน้า ก็คือการจัดการที่ไร้ที่ติและความพร้อมของคนไทยในการต้อนรับแขกจากทั่วโลก ไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายไม่มีปัญหาด้านความปลอดภัยทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นแถมแฟนคลับชาวไทยยังสร้างบรรยากาศอบอุ่นให้กับนักกีฬาทุกชาติ ไม่ใช่แค่เชียร์ทีมชาติไทยแต่ยังปรบมือและให้กำลังใจทีมอื่นๆด้วยจนหลายทีมต่างออกมาขอบคุณและยกย่องว่านี่คือประสบการณ์การแข่งขันที่ดีที่สุดในชีวิตพวกเขา การที่จีนรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เพราะแม้จีนจะมีทรัพยากรและแฟนคลับมหาศาล แต่วิธีการจัดงานของไทยกลับสามารถดึงดูดอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนได้มากกว่า งานไม่ได้ดูแข็งทื่อหรือเน้นแค่ความใหญ่โต แต่กลับเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา ความเป็นกันเองและบรรยากาศที่ทำให้คนรู้สึกอยากกลับมาอีก การสร้างกระแสในโลกออนไลน์ที่ต่อเนื่อง ทั้งคลิปไวรัลจากผู้ชมต่างชาติที่ถ่ายไว้ลง TikTok หรือ YouTube ต่างก็มียอดวิวหลายล้านบวกกับการที่นักกีฬาหญิงทีมชาติไทยกลายเป็นไอดอลในหลายประเทศโดยเฉพาะในจีน ทำให้เกิดการพูดถึงอย่างกว้างขวางและกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ไทยใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หากเจาะลึกไปถึงรายละเอียดความสำเร็จ เราจะเห็นการทำงานที่เป็นระบบตั้งแต่การสร้างเยาวชนป้อนสู่ทีมชาติอย่างต่อเนื่องทำให้ทีมมีความสดใหม่เสมอนักกีฬารุ่นพี่ถ่ายทอดประสบการณ์ให้รุ่นน้อง เกิดเป็นสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่น เวลาแข่งขันทุกคนเล่นด้วยหัวใจและความสามัคคีที่สะท้อนออกมาชัดเจนบนสนาม ซึ่งแฟนๆทั่วโลกสามารถสัมผัสได้ความไม่ยอมแพ้ของทีมชาติไทยกลายเป็นจุดขายที่ตรึงใจใครหลายคน แม้ตัวเล็กกว่าทีมยุโรปหรืออเมริกาใต้ แต่สามารถใช้ความเร็วเทคนิคและพลังใจเข้ามาแทนที่ทำให้เกิดแมตช์สุดดราม่าที่ถูกแชร์ซ้ำไปทั่วโลก ในเชิงธุรกิจการที่มีกำไรระดับหมื่นล้านบาทไม่ได้แปลว่าทุกอย่างง่ายได้ แต่เป็นเพราะทีมผู้จัดสามารถใช้ทุกช่องทางในการสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งออนไลน์ การร่วมมือกับแบรนด์ดังสร้างแคมเปญเฉพาะช่วงการแข่งขัน หรือแม้แต่การทำตลาดกับแฟนๆชาวต่างชาติผ่านสินค้าออนไลน์ที่จัดส่งไปทั่วโลก การเปิดประตูให้ผู้ชมต่างชาติสามารถซื้อตั๋วออนไลน์ได้อย่างสะดวกและการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำตั้งแต่ซื้อบัตรจนถึงเข้าชม ถือเป็นการวางระบบที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง สิ่งที่น่าสนใจคือความสำเร็จนี้ยังไม่ได้หยุดเพียงแค่ปีเดียว แต่กำลังจะต่อยอดสู่ปีหน้าเมื่อ FIVB ตัดสินใจเลือกให้ไทยเป็นเจ้าภาพอีกครั้ง ทั้งที่หลายประเทศใหญ่ก็ยื่นข้อเสนอเข้ามาแข่ง การได้รับเลือกซ้ำถือเป็นเครื่องยืนยันว่าไทยทำได้ดีจริง และยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและสปอนเซอร์ที่พร้อมจะเข้ามาเพิ่มงบประมาณมากขึ้นในปีถัดไป คาดการณ์กันว่าปีหน้ารายได้อาจเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเพราะกระแสที่ต่อเนื่องและความสนใจจากต่างชาติที่กำลังพุ่งสูงขึ้น เมื่อมองไปข้างหน้าหลายฝ่ายเชื่อว่าความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ต่อวงการวอลเลย์บอลเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อการพัฒนากีฬาอื่นๆในประเทศไทยด้วยเพราะเป็นตัวอย่างที่พิสูจน์แล้วว่า หากมีการวางแผนที่ดีมีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ และใช้ซอฟต์พาวเวอร์ทางวัฒนธรรมเข้ามาผสมผสาน กีฬาไทยสามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับโลกได้อย่างแท้จริง เด็กและเยาวชนจำนวนมากจะมีแรงบันดาลใจอยากเป็นนักกีฬา อยากเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จครั้งต่อไป และนี่จะเป็นพลังในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน ดังนั้นจากเรื่องราวทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ทั้งโลกจะหันมาจับตามองประเทศไทยในฐานะประเทศเล็กๆที่สามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าทึ่ง จีนอึ้งญี่ปุ่นทึ่งยุโรปยอมรับและ FIVB ถึงกับประกาศเลือกไทยเป็นเจ้าภาพซ้ำ นี่คือชัยชนะที่ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในสนามแข่งขัน แต่เป็นชัยชนะของประเทศ ชัยชนะของคนไทยทุกคนที่แสดงให้เห็นว่าแม้จะเคยขาดทุน เคยถูกมองข้ามแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความรักในกีฬา วันนี้เราสามารถพลิกเกมขึ้นมาเป็นตำนานระดับโลก ฟันกำไร หนึ่งหมื่น ล้านบาทและยัง